มวยไทย 7 สีวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2559 คู่ที่ 1 วันสงกรานต์ ก.พันครุฑพบแก่นสวนศศิประภายิม พิกัด 120 ปอนด์ วันสงกรานต์ ก.พันครุฑเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมชนปล้ำรัดฟัดตีแข็งแกร่งเตะหนักหมัดต่อยแรงฟอร์มหลังสุดแพ้คะแนนแสนทนงน้อยลูกบ้านใหญ่ชนะน็อกยก 4 ดาราชัยสเดชะพันธ์ชนะคะแนนรักเต็มล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมชนะน็อกยก 2 ประกายเพชรสจเปียกอุทัยด้านแก่นสวนศศิประภายิมเป็นมวยเข่าดุดันเตะหนักต่อยแรงปล้ำล็อกรัดตีเหนียวแน่นฟอร์มหลังสุดแพ้คะแนนยอดอาคมส.สริญญาแพ้คะแนนใจสิงห์กีฬาสปอร์ตแพ้คะแนนธนศักดิ์สิทธิ์เฉียบคู่นี้วันสงกรานต์ก.พันครุฑน่าจะชนะ คู่ที่ 2 บัวขาวส.เสือเพชรพบเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพิกัด 125 ปอนด์บัวขาวส.เสือเพชรเป็นมวยฝีมือจัดจ้านหลักเหลี่ยมเชิงดีไล่แขนกดตีเข่าแรงแต่โดนหนักมียุบฟอร์มหลังสุดแพ้คะแนนตีเล็กเครื่องเสียง YCX ชนะคะแนนสมรักน้อยยิ่งเจริญการช่างชนะน็อกยก 3 ใจสิงห์เชเชียงใหม่ชนะคะแนนมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงปล้ำตีเหนียวแน่นฟอร์มหลังสุดแพ้คะแนนเพชรภูซางกีฬาสปอร์ตเสมอเดชฤทธิ์ส.เพ็ญประภาชนะคะแนนสิทธิ์รักลำน้ำมูลมวยไทยชนะคะแนนขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลคู่นี้เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามดูดีกว่าน่าจะเอาชนะได้ คู่ที่ 3 ดีเซลเล็กชอโคยูฮะอีซูซุพบกับเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยพิกัด 130 ปอนด์ดีเซลเล็กชอโคยูฮะอีซูซุเป็นมวยบูตัวเล็กใจใหญ่สู้ทรหดล็อกคอรัดเหนียวตีไม่หยุดยัน 5 ยกฟอร์มหลังสุดชนะน็อกยก 2 วันสดใสนายกเอท่าสาลาแพ้คะแนนมาดสิงห์ราวัยมวยไทยชนะคะแนนเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์ชนะน็อกยก 2 ดากี้สจเล็กเมืองนนท์ด้านเพชรนาเคียนเกียรติเจริญชัยเป็นมวยจังหวะเตะต่อยแรงเหลี่ยมหักแทงดีล็อกเหนียวแน่นมีศอกเสริมฟอร์มหลังสุดชนะคะแนนเทพนรินทร์ชอโคยูฮะอีซูซุแพ้คะแนนพลพลพุ่มพันม่วงชนะคะแนนเพชรลูกยอดลูกหัวสำโรงแพ้คะแนนดากี้สจเล็กเมืองนนท์ชนะคะแนนดากี้ลูกมะขามหวานคู่นี้ดีเซลเล็กชอโคยูฮะอีซูซุน่าจะชนะ คู่ที่ 4 ป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ มวยไทย 7 สี ระหว่างวัชรพล PK แสนชัยมวยไทยยิม เจ้าของแชมป์พบกับรณชัยสันติอุบล วัชรพล PK แสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง อาวุธรุนแรง ปล้ำในล็อกตีเหลี่ยมเข่าดี สู้ทรหดแต่จังหวะช้ากว่า ฟอร์มหลังสุดชนะคะแนนเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัย ชนะน็อกยก 2 ประจันบานวิสูตรเจริญยนต์ แพ้คะแนนขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัย ชนะคะแนนโอเล่สิทธินิวัฒน์ ชนะคะแนนสราวุธพิทักษ์ป่าผาแดง ด้านรณชัยสันติอุบล เป็นมวยสูงยาวครบเครื่อง ตีนซ้ายหนัก ดักแทงโต้แรง เหลี่ยมดียืนระยะมั่นคง ฟอร์มหลังสุดชนะคะแนน 3D เพชรยินดีอะคาเดมี่ ชนะคะแนนรักเต็มร้อยวิสูตรเจริญยนต์
แล้วของผม มีเป็นเว็บไซต์ครับ
ชนะคะแนนเพชรรุ่งสิทธิ์ซ้อน้อง
เดี๋ยวผมส่งให้ครับ
ชนะคะแนนรุ้งนารายณ์มรัตนบัณฑิตชนะคะแนนบัลลังก์เงินปอพีนภัสคู่นี้รณชัยสันติอุบล
เอา ได้ได้ ได้
ฟอร์มช่วงหลังมาแรงน่าจะชนะได้